ครับสวัสดีครับก็วันนี้วันที่ 17 พฤษภานะปี 68 ก็วันนี้ได้ พอดีได้กลับบ้านเนาะก็คือนี่ก็วันที่ 8 มิถุนาปี 68 อีกไม่กี่อีกเดือนหน้าเนี่ยก็จะครบ 5 ปีเนี่ยเป็นไซส์ 5 ปี ไซส์ 5 ปี ก็ดูจากสภาพไซส์ 5 ปีนะครับมันก็ไซส์ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เนี่ยล่าสุดมันผลัดใบหมดแล้วเราเก็บ ใบไป บางส่วนแล้วเกือบหมดแล้วเหลือประมาณ2คันรถอีแท็กของเราประมาณ2คันรถอีแท็กเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเก็บกว่าช่วงนี้ฝนมันดีนะหญ้ามันก็จะขึ้นค่อนข้างเยอะครับดูจากสภาพหญ้ามันฝนมันดีใบก็ผลัดเต็มละขึ้นเต็มแล้ว5 ปี วันที่ 8 มิถุนายนปี 68เนี่ยจะได้5 ปีแล้ว ครับก็จากสภาพก็พื้นเราก็ ถือว่าเรียบระดับหนึ่งมันอาจจะมีร่องน้ำบ้างครับเพราะว่าฝนมันดีฝนมันก็ชะล้างมันก็ไหลเป็นร่องมั่งไปบางส่วนแต่ก็ไม่ถึงว่าเป็นหลุมเยอะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องคุมหญ้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าพอฝนลงแล้วหญ้ามันเริ่มเกิดครับ แต่สภาพก็ อย่างที่เห็นนะครับก็5 ปีละอีกวันที่ 8เนี่ยเนาะ ส่วนใบที่เราหมักไปบางส่วนแล้วก็อยู่ที่บ้านเนาะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายไว้ให้ดูว่าที่ยังอีกล็อตเนี้ยยังรอหมักก็รออีก2คันรถนี่แหละเรายังเก็บไม่หมด แล้วเราก็จะไปเก็บอีกทีหนึ่งก็นู่นเลยกรกฎา ปี ไปปลายปีหน่อยมันก็จะร่วงอีกรอบนี้จะไม่ร่วงแล้วนะครับรอบนี้ก็คือเขาจะผลัดใบ ก็ จะใบจะเขียวไปอีกนานเลยล่ะเพราะช่วงนี้ฝนลงถ้าแตกใบอ่อนดูจากสภาพยอดก็ขึ้น ไซส์ต้นก็ประมาณ ถ้าดูด้วยตาก็น่าจะมีประมาณ 6-7 เมตรแล้วครับความสูงเนาะ 6-7 เมตร ต้นที่สมบูรณ์เนาะ แต่ต้นที่แบบยังใช้ร่างอ่ะปีนี้มันโตขึ้นเยอะมันได้ฝนเนาะโตขึ้นเยอะแต่ว่าเทียบกับตรงล็อกกลางกับด้านบนเนี่ยจะโตค่อนข้างเยอะกว่า แต่ก็ โตแล้ว รอตกกำลังตกทรงพุ่มชายล่าง แล้วจากส่วนที่มันอยู่ด้านริมๆที่เห็นเป็นกองดินนะครับก็คือมันฝนที่แล้วอ่ะ มันโดนฝนแล้วก็ลมมันโค่นครับ บางต้นก็โค่น เลยเราเลยต้องดินเอารถมาดันกอง เพื่อช่วยพยุงมัน เพราะว่ามันลมฝนมันแรงเนาะ มันก็บางต้นก็เอ็นต้นก็โค่นแล้วก็ เอารถไถมาดันกอง อย่างเห็นไหมกองดินที่เราบอกไว้ก็คือช่วงฝนที่แล้วอ่ะมันโค่นเนาะ บางต้นก็เอ็น เราก็เอารถไถมาดันเข้ากกเพื่อช่วยมันพยุง เพราะว่า มันนั้นมันจะโค่นแล้วครับ แล้วอย่างช่วงเมษาที่ผ่านมาก็คือ มันแล้งก็ค่อนข้างแล้วก็เห็นต้นแล้วก็โอ้โหเห็นสภาพแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนมัน จะตายอย่างแต่ว่าพอฝนมาปุ๊บมันก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็ผลัดแตกใบอ่อนเต็มเลยครับเนี่ยก็ประมาณนี้ โดยธรรมชาติมันก็มีหนอนบ้างเนาะตามธรรมชาติมันใบ ก็มีก็คงไม่เป็นไรนะเพราะว่า ช่วงนี้ จะดูจากสภาพมันก็จะร่มรื่น แล้วก็มีตัวกำจัดหนอนครับเรามีนกเต็มเลยนกในสวนก็ค่อนข้างเยอะมันร่มรื่นนะครับมันก็อากาศมันจะเย็นสบายอยู่ช่วงนี้
อืม ตัวอย่างใหญ่เลยนก <laughs>
ก็จะเข้า5 ปีแล้ว
ใช่เปล่า5 ปีใช่ไหม
ใช่ก็อีกวันที่8 มิถุนาปี68นี้จะครบ5 ปีเต็ม ครับ ก็อย่างที่บอกนะก็ ส่งพุ่มมันชนกันแล้ว ปีนี้น่าจะปีที่แล้ว ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ปีนี้ก็เริ่มแล้วเนี่ยอย่างถ้าเราอยู่กลางวันเนี่ยเราจะ
นี่ปลูก8
เย็นสบาย
เมตรเนาะ
ก็มี8 เมตร8 คูณ 8
ไร่ปลาทองที่ฉะเชิงเทราแกปลูก4 เมตร
4 คูณ 4แกก็แนะนำผมมา
ขึ้นอย่างเดียวขึ้นฟ้าอย่างเดียว
แกก็แนะนำผมมาให้8 คูณ 8ก็ต้องขอบคุณป้าทองเนาะ แกใจดีมากเลยถ้าใครได้มีโอกาสไปหาแก
ที่ฉะเชิงเทรา
แกแนะนำเราดี ถ้าใครจะปลูกก็คือ8 คูณ 8ผมว่าก็โอเคแล้วก็ คง ปีถ้าใครจะแซมปลูกอะไรระหว่างร่องก็คงทำสัก แค่รอบเดียว หรือไม่ทำเลยก็ได้ปรับพื้นเลยผมว่าดีเพราะว่าตอนที่ผมทำตอนนั้นนะผม ทำข้าวโพดนะทำฟักไปแล้วพอเรามาไถ มันตัดรากครับ มันก็ถือว่าตัดรากไปเวลาเราไถยังไงก็ต้องโดนรากได้ดีผมว่า ถ้าเรา
หมายถึงปลูกแซมอย่างอื่นนะเหรอข้าวโพด
เพราะว่าตอนเราจะทำพื้นเราก็ต้องไถไงมันก็ถ้าเราทำพื้นพร้อมมันจะไม่ตัดรากไง นี่เราถือว่าในขนาดโดนตัดรากมันก็ยังโตไวเนาะมันก็ยัง ช่วงเราไถยังไงมันก็ต้องโดน ทำพื้น แต่ถ้าจะปลูกเลยก็ทำ ถ้าจะทำจริงๆก็คือสัก รอบหนึ่งหรือสองรอบ แล้วก็ทำพื้นรอเลย แล้วคุมหญ้าเอา ถ้าอย่างนั้นมันจะโดนตัดราก มันจะระบบรากมันก็จะ
จะได้ เสียของ
ระบบรากมันจะตัดขาดไป
ถ้าปลูกแล้วจะปลูกข้าวโพดแซมหรือว่าผักแซมก็เป็นแค่ปีแรก
ปีแรกพอ
หรือสองปีแรก
ก็ยังได้อยู่แต่หลังจากนั้นนะพอ เข้าปีที่สองที่สามเนี่ย
ก็ไม่ควร
ไม่ควรเพราะว่า มันถ้าดินใครเป็นดินที่ค่อนข้างดินมันดีมันจะโตไวไงมันก็จะไปไวรากก็จะไปเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยรากเขาเต็มพื้นเลยนะถ้าเกิดเรา ไป ขุดดูด้วยอะไรหรือมอง
หากินข้างบนนะรากอยู่ข้างบน
ครับ รากเขาจะค่อนข้างเยอะ รากเขาเยอะเหมือนเขารากเขากินบนพื้นอ่ะ ก็เดี๋ยว หลังจากที่ดินมัน ไม่ยุบอ่ะเดี๋ยวเราหมักน้ำ EM ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ของเราก็คือเราจะฉีดลงพื้นหรือจะฉีดใส่ใบก็ได้ ก็อย่างน้อยก็ช่วยกันเพราะว่า ต้นไม้มันหนาแน่นเนาะก็คือมันก็ต้องการปุ๋ย ก็อาจจะเป็นน้ำหมักนี่แหละมันจะไวดีแล้วก็มันก็กินไว เดี๋ยวรอให้ดินมันอาจจะต้องไม่ยุบส่วนนี้ก็เรากังวลว่ารถมันจะยุบ ครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะลงช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเราไม่ค่อยมีเวลามาเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ครับก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวส่วนที่กำลังจะหมัก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูก็กองค่อนข้างใหญ่ก็ประมาณสัก
8 ตัน
รอบใหม่รอบล่าสุดอ่ะ10
รอบล่าสุด ที่กองไว้อะรอบล่าสุดอะใบแห้งนะ ประมาณ8 ตัน
ประมาณ8 ตัน
แต่ว่ายังกวาดไม่หมด
ก็คือรอบล่าสุด สรุปเบ็ดเสร็จก็ ก่อนหน้านั้น5 ตัน 8แล้วก็รอบนี้8 ตันก็เป็นประมาณ13 ตัน นะที่เราเก็บไปนะครับ เรากำลังหมักอยู่ กำลังจะหมักอีกชุดล่าสุด
แปลงนู้น9 ไร่ยังกวาดไม่ได้
แปลงนู้นก็ เข้าปีที่2หรือ 3 เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปถ่ายดูแปลงนู้น
สาม 9 ไร่
ก็กำลังโตเหมือนกันครับ ครับก็ประมาณนี้เนาะสวัสดีครับ ครับก็นี่เป็นล็อตที่2เนาะที่เรากวาดมา ก็ ช่วงเมษาที่แล้วนะปี68ก็ประมาณ8 ตันครับแล้วก็ยังอยู่ในสวนอีก ประมาณสักตันกว่าๆ ก็เดี๋ยวรอสวนเบาๆแล้วก็จะไปเก็บมาหมักพร้อมกัน ก็จริงๆแล้วก็หมักได้แล้วแต่ว่าเรารอในไร่ให้เก็บอีกสัก เหลืออีกสักประมาณตันกว่าๆครับ ตรงนี้ก็ประมาณ8 ตันเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าในสวนมาเราจะหมักพร้อมกัน ก็อย่างที่บอกแล้วอย่างน้อยก็3 เดือน 3 เดือนก็ ใช้งานได้ขั้นต่ำ3 เดือน ก็เป็นใบแห้งที่เราเก็บมา ครับ ส่วนกองนู้นก็ใช้งานได้แล้วครับที่คลุมผ้าอยู่ ครับก็ ค่อนข้างใหญ่อยู่8 ตันเนาะก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการหมัก กองใหญ่พอสมควรเนาะ ก็จะเป็นใบล้วนนะมันก็มีก้านติดมาด้วยนะครับ มีก้านติดมาแต่เดี๋ยวเราก็หมักแล้วมันก็จะยุ่ย ครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราหมักแล้วเดี๋ยวเรา ดูกันอีกทีหนึ่ง
นี่คือการให้ปุ๋ยน้ำนะคะ EM นะคะ เป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์นะคะ